ครูไพบูลย์ แสงเดือนนะคะ ได้ฤกษ์ดีในวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมานะคะ เข้าพิธีอุปสมบทอย่างเรียบง่ายที่วัดศรีสุทธาวาสนะคะ วัดเลยหลงจังหวัดเลย โดยบรรยากาศในงานอุปสมบทของครูไพบูลย์นั้นก็มีเพียงคนในครอบครัวและคนสนิทเท่านั้นที่มาร่วมงาน และได้รับฉายาทางธรรมว่า ชุตินุธโร แปลว่าผู้ทรงไว้ซึ่งความรุ่งเรือง ทางด้านภรรยาอย่างกระต่าย พรรณิภานะคะ ล่าสุดเธอก็ได้มีการโพสต์ภาพน้องเพลินเพลง ลูกชายนะคะ นั่งตักพระ พร้อมข้อความว่าวันนี้เพลินเพลงมาหาหลวงพ่อครับผม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ